สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับฮือฮาหนุ่มชาวนาวิวาห์นักร้องสาวนะยะนะครับเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2559 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ้านเลขที่ 122 ตำบล ลายงิ้วลายนะอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรได้มีพิธีมงคลสมรสระหว่างชายกับชาย คือนายสมภพพุ่มเผยอายุ 36 ปี อยู่บ้านเลขที่ 19 หมู่ที่ 1 ตำบลไผ่หลวง อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเจ้าบ่าวอาชีพทำนากับนายแสงเขหรือเดียเปี่ยมศิลป์อายุ 30 ปี อาชีพเป็นนักร้องในร้านอาหารโดยพิธีจัดขึ้นแบบเรียบง่ายตามประเพณีชาวบ้านมีการผูกข้อไม้ข้อมือ ท่ามกลางญาติๆทั้งสองฝ่ายที่เข้าร่วมงานอย่างชื่นชมนะครับ อย่างชื่นมื่นนะครับรวมถึงเพื่อนและชาวบ้านที่มาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากและในช่วงค่ำของวันเดียวกันนี้จะมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะครับ นายสมภพเจ้าบ่าวเปิดเผยว่าตนได้พบกับนายแสงแขเจ้าสาว ที่ร้านอาหารเพื่อนมีอาชีพเป็นนักร้องพบและถูกชะตาจึงคบหาดูใจกันมาหลายเดือน ก่อนตัดสินใจให้พ่อแม่ไปสู่ขอตามประเพณี ซึ่งแม้ว่าเจ้าสาวจะเป็นอย่างไรตนเองก็รักสำหรับสินสอดทองมั่น มาจากน้ำพักน้ำแรงที่หาร่วมกันเป็นสร้อยคอทองคำหนัก4 บาทเงินสดอีก 40,000 ทั้งสองคนได้ ตัดสินนะครับอย่างแน่วแน่ว่าจะคอยดูแลกันและชิดกันจะตั้งใจสร้างฐานะของครอบครัวโดยเฉพาะตนเองจะให้นายแสงแขเลิกร้องเพลงมาทำหน้าที่แม่บ้าน ส่วนตนจะทำนาเลี้ยงต่อไปนะครับ ด้านนายแสงแขเจ้าสาวกล่าวว่าได้คบหาในลักษณะ คู่รักมาเป็นเวลา 5-6 เดือนนะครับโดยเจอกันที่ร้านอาหารและคบหากันอย่างเปิดเผย เพื่อให้แน่ใจว่าจะสามารถอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ ในที่สุดก็ตัดสินใจแต่งงานกันและผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวก็ไม่รังเกียจ โดยฝ่ายชายให้ พ่อแม่มาสู่ขอ และวันงานแต่งงานวันนี้ญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวก็เดินทางมาร่วมงานด้วยนะครับจากหลายพื้นที่เพื่อแสดงความยินดีนะครับ